คนอยากจะหนีร้อนก็ต้องเล่นสงกรานต์กันช่วงกลางคืนใช่ไหมคะ พื้นที่หนึ่งที่เขาบอกว่าเล่นกันตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน
อ่า
ต้องยกให้อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
Midnight
และจุดนี้งานสงกรานต์ยังมีโอกาสได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียด้วย ตรวจสอบเพิ่มเติมกับคุณพัสราจิกคำค่ะ รายงานสดมาจากอำเภอหาดใหญ่
อืม
คุณพัสราคึกคักทีเดียวนะคะ
ค่ะต้องบอกว่าไม่มีแผ่วค่ะตั้งแต่ก่อนเที่ยงวันแล้วก็ว่าได้ค่ะสำหรับบรรยากาศใจกลางเมืองหาดใหญ่วันนี้ค่ะซึ่งนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวมาเลเซียบอกว่าสมการรอคอยค่ะแล้วก็ชอบบรรยากาศแบบนี้เอามากๆเลยค่ะตอนนี้อยากจะชวนคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศโดยรอบของดิฉันในตอนนี้นะคะตรงนี้เป็นบริเวณถนนเสน่หานุสรณ์ใจกลางเมืองหาดใหญ่ค่ะซึ่งถือเป็นจุดเช็คอินสำคัญตอนนี้จะบอกว่ายิ่งค่ำยิ่งดึกยิ่งคึกคักค่ะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซียทยอยหลั่งไหลมารวมตัวกันที่นี่เพราะที่นี่นะจัดกิจกรรมไปถึงช่วงเที่ยงคืนวันนี้ค่ะซึ่งวันนี้เป็นคืนที่สองและเป็นคืนสุดท้ายในการจัดงานสงกรานต์ในในส่วนของอำเภอหาดใหญ่ด้วยค่ะ แต่ว่าก็ต้องบอกค่ะว่าตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงสายของวันนี้นักท่องเที่ยวทยอยเข้าพื้นที่ถนนเสน่หานุสรณ์อย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นการจัดงานเต็มรูปแบบอีกครั้งในรอบสามปีหลังจากเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะโดยวันนี้ก็มีการปิดถนนหลายสายใจกลางเมืองหาดใหญ่เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำอย่างเต็มที่ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนค่ะซึ่งเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วรวมทั้งมีเวทีคอนเสิร์ตหลักและคอนเสิร์ตย่อยทั้งสี่มุมเมืองมีศิลปินทั้งคนไทยและชาวมาเลเซียมาคอยสร้างบรรยากาศสนุกสนานให้นักท่องเที่ยวค่ะ และที่นี่ก็เป็นการรวมตัวของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่บอกว่าตั้งใจเดินทางมาหาดใหญ่เพื่อเล่นน้ำในวันสงกรานต์แล้วก็ใช้เวลาอยู่ในตัวเมืองเป็นระยะสั้นๆและจะเดินทางกลับในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะและนอกจากนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียแล้วยังมีนักท่องเที่ยวจากจังหวัดใกล้เคียงเดินทางมาที่นี่ด้วยค่ะ
เออมันเป็นแหล่งของที่ภาคใต้อะค่ะ ก็จะมีภูเก็ตกับหาดใหญ่ที่เขาเล่นกันเยอะๆค่ะ ก็เลยมาที่นี่หาดใหญ่เพราะว่าน่าจะเล่นตอนกลางวันกันมากกว่า ค่ะ แต่ว่าที่ตรังมันมันไม่มีใครค่อยเล่นเลย แต่ว่าดีใจมาก คือแบบพี่ๆเขามากับหนูอะนะ แต่ว่าหนูก็เล่นสนุกอยู่คนเดียวค่ะ <laughs>
Wow, very good, very excited. First time, first time in Hat Yai.
สำหรับการจัดงานสงกรานต์ในปีนี้ค่ะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะเนื่องจากห่างหายไปถึงสามปีเฉพาะช่วงวันหยุดสงกรานต์ก็พบว่าจำนวนห้องพักถูกจองเต็มเกือบทั้งหมดยาวไปจนถึงวันที่สิบห้าเมษายนนี้ค่ะขณะที่ผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆก็บอกตรงกันค่ะว่าปีนี้นั้นยอดขายดีเกินคาดโดยเฉพาะอุปกรณ์เล่นน้ำต่างๆที่สินค้าหมดตั้งแต่ก่อนวันเริ่มงานด้วยค่ะ ค่ะและตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศสดที่บริเวณถนนเสน่หานุสรณ์นะคะ จุดที่ดิฉันอยู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกเวทีย่อยอีกเวทีหนึ่งค่ะแล้วก็เป็นสี่แยกที่มีคนค่อนข้างพลุกพล่านจะมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินั้นสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาที่นี่ค่ะและซึ่งที่นี่ก็น่าจะคึกคักต่อไปเรื่อยๆจนถึงเที่ยงคืนวันนี้เลยทีเดียวค่ะ
ขอบคุณคุณพัสราค่ะน่าจะเป็นความหวังที่ทำให้ผู้ประกอบการที่หาดใหญ่ใจชื้นขึ้นมาได้
ขอบคุณครับ
นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาคึกคักมากขึ้นแล้วค่ะ
อืม